บ้างนะครับลุยกันเลย เนื้อหาเรื่องแรกนะครับขอบอกก่อนว่าฟ้องซ้อนปีนี้ มีโอกาสออกสูงมากๆนะครับผมตามฟ้องซ้อนหนึ่งเจ็ดสามนะครับวรรคสองนะครับอนุมาตราหนึ่งสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจเลยแล้วก็ถ้าเกิดคดีจบไปแล้วก็จริงแต่มีการยื่นอุทธรณ์เมื่อมีการยื่นอุทธรณ์ปุ๊บตรงนี้คดีเท่ากับกลับมาอยู่ระหว่างพิจารณาทันทีแต่ว่าเน้นย้ำว่าต้องเป็นการยื่นอุทธรณ์ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะ ต้องเป็นการยื่นอุทธรณ์ภายในระยะเวลาที่กำหนดจึงจะถือว่าคดีกลับมาอยู่ระหว่างพิจารณาอีกครั้งนะครับถ้าเกิดว่ายื่นอุทธรณ์พ้นกำหนดระยะเวลาแล้วคดีจบถึงที่สุดไปแล้วครับการยื่นอุทธรณ์ไม่ทำให้คดีกลับมาอยู่ระหว่างพิจารณาอีกตรงนี้มีข้อสังเกตอีกนิดนึงว่าการยื่นอุทธรณ์นะครับทำให้คดีกลับมาอยู่ระหว่างพิจารณาเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการฟ้องคดีหลังไว้แล้วไม่ว่าไอ้คดีหลังที่ยื่นฟ้องนะครับคดีหลังที่ยื่นฟ้องจะยื่นฟ้องไว้ก่อนมีการยื่นอุทธรณ์คดีแรกหรือว่าคดีหลังที่ยื่นฟ้องยื่นฟ้องหลังมีการยื่นอุทธรณ์คดีแรกก็ตามคดีหลังที่ยื่นฟ้องจะเป็นฟ้องซ้อนทันทีถ้าเกิดว่ามีการยื่นอุทธรณ์ภายในกำหนดระยะเวลา นะครับผมดังนั้นแล้วถ้าเกิดมีการยื่นอุทธรณ์คดีแรกภายในกำหนดระยะเวลาจะทำให้คดีแรกอยู่ระหว่างพิจารณาทันทีคดีที่ยื่นฟ้องไว้ที่หลังเนี่ยตกเป็นฟ้องซ้อนนะครับไม่ว่าคดีที่ยื่นฟ้องที่หลังจะยื่นฟ้องก่อน หรือหลังโจทยื่นอุทธรณ์คดีแรกก็ตามนะครับตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะ และประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือคดีอยู่ระหว่างพิจารณา